ร้องวอชด็อกช้างที่วัดบางโทงถูกเลี้ยงแบบขาดความรักความเมตตา ใช้ลวดหนามพันคอ ล่าสุดวัดสั่งหยุดพฤติกรรม ร้องเรียนผ่านเพจวอชด็อกไทยแลนด์ พบลูกช้างที่วัดบางโทงกระบี่ ถูกเลี้ยงแบบขาดความรักความเมตตา ใช้ลวดหนามพันคอ ทางวัดทำหนังสือพร้อมสั่งหยุดพฤติกรรมดังกล่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ วอชด็อก ไทยแลนด์ รับแจ้งจากผู้พบเห็น เจอลูกช้างที่วัดกระบี่ ถูกผูกคอด้วยลวดหนามที่วัดบางโทง หรือวัดมหาธาตุวชิระมงคล อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ว่าเดิมทีน้องเป็นช้างที่อยู่บ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ พอสองขวบเจ้าของช้างรีบหย่านมและนำมาถวายวัด เขาเลี้ยงแบบขาดความรักและความเมตตา แต่ไม่ถึงกับทารุณ ล่าสุดที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลได้ออกแถลงการณ์ผลการตรวจสอบการเลี้ยงช้าง มีข้อความว่าการที่มีการร้องเรียนของมูลนิธิวอชด็อกไทยแลนด์เรื่องการเลี้ยงช้างที่ขาดความรักและความเมตตา ตามที่ได้ทราบกันนั้น ขณะนี้ทางวัดไม่ได้นิ่งนอนใจ เร่งทำการตรวจสอบกับคณะกรรมการและปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ ซึ่งช้างเชือกดังกล่าวมีชื่อและตั๋วช้างถูกต้อง ชื่อพลายทองสุข เป็นตั๋วช้างที่มีตั๋วรูปพรรณของช้างถูกต้องตามกฎหมาย และเมื่อพบว่าควานช้างทำพฤติกรรมตามที่เป็นข่าวได้มีมติให้ลงโทษและตำหนิการกระทำดังกล่าว รวมถึงสั่งห้ามทำพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างเคร่งครัดและเด็ดขาด เพื่อมิให้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกในอนาคต